หมูสดไก่สดอนามัย ซี พี ยกระดับความใส่ใจอีกขั้นด้วยโปรไบโอติก
สวัสดีค่ะ แน่นอนว่าเจอกับแพนแพนมาพร้อมกับเรื่องราวของความอร่อยค่ะ ขอบอกไว้เลยว่าวันนี้นะคะ ร้านอาหารที่แพรจะพาไปเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบแบบพรีเมียมมากๆค่ะ และแอบกระซิบอีกนิดนึงค่ะว่ามีทั้งร้านอาหารอร่อยสำหรับคนรักสุขภาพ อีกทั้งอาหารและเบเกอรี่ที่ส่งตรงมาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่าจะเป็นร้านอะไรบ้างเนี่ยคุณผู้ชมต้องตามแพรมาชิมตลอดทั้งรายการเลยนะคะ แพรจะพาคุณผู้ชมมากินอาหารเพื่อสุขภาพรสชาติเทพ วัตถุดิบพรีเมียมค่ะ JonesSalad นี่แน่นอนว่าแบบชื่อร้านเก๋มากเลยค่ะ คือมีความพ้องเสียงกับแบบโจรสลัดที่อยู่ในทะเลด้วย อยากทราบที่มาที่ไปของร้านนี้ค่ะทำไมถึงชื่อ JonesSalad เอ่ย
ครับจริงๆมาจากชื่อคนที่สอนเราทำน้ำสลัดครับชื่อว่าน้าโจรจริงๆเมื่อก่อนเคยแบบว่า ตรวจพบเนื้องอกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปผ่าตัดคุณหมอก็บอกว่าเออมันมีโอกาส งอกมาใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราแบบดูแลสุขภาพมากขึ้นหาผักกินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนั้นย้อนไปประมาณสิบปีที่แล้วมันเหมือนกับเรารู้สึกเราหาผักทานค่อนข้างยากทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราหายากก็จะมีคนคล้ายๆเราที่หาแล้วก็ไม่มีผักดีๆกินอย่างเงี้ยครับทำให้อยากทำร้านอาหารสุขภาพตั้งแต่ตอนนั้นตอนหลังแฟนก็ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียครับก็ไปอยู่บ้านญาติเขาญาติเขาก็ชอบทำสลัดให้ทานอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบได้เอาสูตรมาทำเป็นร้านของเราชื่อโจรสลัดก็มาจากชื่อน้าที่สอนครับน้าโจรเป็นคนสอนเราทำน้ำสลัด
โอ้ย เอ้ยเก๋อะคือตั้งชื่อตามแบบว่าคุณครูที่สอนนี่แล้วสำหรับที่ร้านเนี้ยค่ะมีน้ำสลัดทั้งหมดกี่แบบคะ
ครับ ตอนนี้มี สิบสี่ แบบก็จะมีหลากหลายมีทั้งแบบตัวรสชาติต้นตำรับเลยอย่างพวกซีซ่า Thousand Island อะไรพวกนี้ครับแล้วก็จุดเด่นเราจะเป็นน้ำสลัด homemade ที่เราใช้แบบวัตถุดิบจริงๆเลยสมมติซีซ่าเรายังใส่แอนชูวีจริงๆใส่ชีสพาร์เมซานจริงๆเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ได้รสชาติที่แบบแตกต่าง
อย่างร้านสลัดคือจุดเด่นมากๆเลยก็คือผัก ผักของเราเนี่ยเราใช้จากที่ไหนยังไงคะ
ก็คือเราก็จะคัดสรรฟาร์มครับเกษตรกรที่เขาว่าปลูกแบบไม่ใส่ยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยครับเขาเก็บเกี่ยวตอนเช้าอย่างเงี้ยก็จะส่งมาให้เราที่ครัวกลางแล้วครัวกลางแล้วก็ล้างตัดแต่งแล้วก็ส่งมาที่สาขาแบบเป็นอะไรที่เหมือนกับได้ทานสดๆ
นี่เดี๋ยวเราไล่ไปทีละเมนูเลยดีกว่าค่ะ เราเริ่มกันที่สลัดก่อนเลยดีกว่า นี่เอาสลัดนี้ก่อนเลย
ซีซ่าสลัดครับจุดเด่นตัวนี้จะเป็นใช้เบคอนเป็นเขาเรียกเป็นเบคอนไก่ครับคุณครับคือจะเป็นแบบอกไก่ที่เขาแบบว่ารีดน้ำมันออกมันก็จะเหลือเป็นแต่โปรตีนนะครับแล้วก็ทานคู่กับน้ำสลัดซีซ่าสูตรต้นตำรับของเราตัวนี้จะเป็นกรีกซีซ่าครับผมความพรีเมียมขึ้นมาหน่อยก็คือจะมีอะโวคาโดให้ด้วยมีแครนเบอร์รี่ความมันๆของอะโวคาโดเนี่ยมันจะไปด้วยกันกับน้ำสลัดแล้วก็ไปกับไก่ที่เป็นอกไก่
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากสลัดที่เป็นสลัดไก่แล้ว ทางร้านเนี่ยก็ยังมีเป็นสเต็กไก่ด้วย
ครับผม
นี่เมนูนี้เลย เมนูอะไรเอ่ย
ตอนนี้เป็นสเต็กไก่เบญจาซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะครับไก่เบญจาข้อดีของมันก็คือว่าเนื้อมันจะนุ่มอยู่แล้วด้วยครับเราก็ใช้วิธีการ slow cook ไปซูวียังได้โปรตีนเยอะนะครับแล้วก็ไขมันต่ำมากๆ
ข้อดีของไก่เบญจาของทาง ซี พี เนี่ยคือเขาเลี้ยงด้วยข้าวกล้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำให้แน่นอนเนาะว่าตัวเนื้อไก่เนี่ยเขายังคงความฉ่ำความนุ่มอยู่
ใช่
สำหรับคนที่ชอบทานหมูทางร้านก็มีเหมือนกันสเต็กหมูใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้ภูมิใจเสนอมากครับเป็นสเต็กหมูชีวาท่องพงไพร <laughs> ชื่อก็จะแบบแปลกๆหน่อย
คือ อธิบายหน่อยค่ะเมนูนี้ต้องอธิบายคืออะไรยังไงคะ
<laughs> ครับจริงๆอย่างอย่างสเต็กของเราจะเสิร์ฟคู่กับผักประมาณครึ่งจานอยู่แล้วครับซึ่งแบบพอมันมีผักเยอะเราก็เลยเหมือนกับมันอยู่ในป่า
อย่างตัวเนื้อหมูเองอะค่ะเขาใช้เป็นหมูชีวาซึ่งเป็นหมูที่มีโอเมก้าสามสูงด้วย
ใช่ครับก็เป็นหมูที่แบบเขาเลี้ยงด้วยแบบ superfood อะไรอย่างเงี้ยครับแบบกินสาหร่ายทะเลลึกกินแบบน้ำมันปลากิน flaxseed อะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหกินแบบ
ค่ะ อืม กินดีมาก <laughs> เนื้อก็จะแบบนุ่มๆเลย
กินดีมาก <laughs> ใช่ ใช่ใช่เนื้อนุ่มมากครับ ครับตัวนี้เป็นสเต็กหมูคุรุบุตะฮาวายเสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสบาร์บีคิวนะครับแล้วก็มันม่วงครับผมข้อดีของคุรุบุตะก็คือว่ามันเหมือนกับเนื้อมันจะจุยซี่แล้วมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวอย่างเงี้ยครับพอเราแบบเอาไป
อืม
sear กระทะหน่อยอะไรเงี้ยลูกค้าทานก็จะแบบรู้สึกถึงความแบบเออความนุ่มความกลิ่นอะไรที่มันจะพรีเมียมมากๆครับตัวนี้เป็นสลัดอกเป็ดลมควันนะครับก็อย่างตัวอกเป็ดตรงนี้มันจะมีความพิเศษก็คือว่าเขาลมควันด้วยด้วยไม้บีชธรรมชาติกลิ่นลมควันมันจะแบบอบอวลอยู่ในปากอะไรเงี้ยครับซึ่งพอกินเสร็จแล้วมันตัดกับตัวผักมันจะชูรสชาติของผักแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆด้วย
แล้วอย่างจานนี้ล่ะคะ แล้วอย่างจานนี้ล่ะคะมันแตกต่างกันยังไงเอ่ยมีความคล้ายคลึงกันมาก
ครับก็เป็นสลัด อกเป็ดเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นสลัดอกเป็ดซีดนะครับก็คือจะมีความแบบแซ่บแบบไทยๆหน่อยนะครับเมนูนี้จะเป็นเมนูข้าวหน้าลาบเป็ดครับเสิร์ฟเป็นเป็ดลมควันเหมือนกันแต่ว่าจะมาพร้อมกับข้าวแล้วก็ไข่หวานแล้วก็ถั่วและญี่ปุ่นเสิร์ฟพร้อมกับเป็นซอสลาบ
ค่ะ อกเป็ดซีดอ่า เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นในส่วนของเป็ดลมควันด้วย
ใช่ครับ จริงๆ เดือนนี้เราเป็นแบบ Duck Festival นะครับ ก็จะมี สาม เมนูเป็ดที่มาใหม่ครับจริงๆตอนนี้มีโปรโมชั่นแรงมากเลย ก็กับ Food Panda นะครับ จะเป็นซื้อเมนูเป็ดลมควันนะครับ คู่กับเมนูข้าวหน้าแซลมอนย่างไวกิ้งนะครับ ก็จะลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
ใครที่ชอบสายซีฟู้ดสายยำสายแซ่บๆก็คือมีจานนี้ด้วย
ใช่ครับ เสิร์ฟคู่กับน้ำสลัดที่เป็นน้ำสลัดซีฟู้ด
แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยเครื่องดื่มที่นี่เขาก็ไม่ใช่เครื่องดื่มธรรมดานะคุณผู้ชมเขาก็เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเช่นเดียวกัน
อ่าอย่างตัวนี้จะเป็นน้ำไฟเบอร์คลอโรฟิลครับ อย่างแก้วหนึ่งเนี่ยจะมีไฟเบอร์อยู่ประมาณ สิบ กรัมเลย ผักชามหนึ่งได้อะไรเงี้ยครับ
แก้วนี้
เป็นน้ำวิตซีมะนาวครับ แก้วหนึ่งเนี่ยก็จะมีวิตามินซีประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นขอลองที่เมนูนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะเป็นสเต็กหมูชีวาคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยค่ะว่าถ้าเป็นหมูชีวาเนี่ยเนื้อเขาจะมีสีชมพูคือน่ากินมากๆ อร่อยมากนุ่มสมกับเป็นหมูชีวาเลยค่ะแล้วพอกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วของทางร้านซึ่งจะให้รสชาติที่แบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆค่ะเค็มๆตัดกันได้เป็นอย่างดีเลยนี่มาถึงสเต็กหมูอีกจานหนึ่งบ้างค่ะนี่ใครที่ชอบความชุ่มฉ่ำนะก็จะเป็นจานนี้เลยค่ะเป็นสเต็กหมูดำซีพีคุโรบุตะค่ะซึ่งเขาจะมีความหอมค่ะแล้วก็มีความนุ่มชุ่มฉ่ำ นี่เรามาลองกินเมนูไก่กันบ้างค่ะเขานำไปซูวีทั้งหมดสองชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชม ตัวเนื้อไก่อะค่ะก็ยังคงความชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะพอกินคู่กับซอสเห็ดซึ่งปกติก็อร่อยอยู่แล้วนะคุณผู้ชมใส่ทรัฟเฟิลเข้าไปค่ะจะมีกลิ่นหอมทรัฟเฟิลคือกินแล้วแบบอร่อยมาก เนื้อเป็ดคือนุ่มมากค่ะมีความหอมนะแล้วก็จะมีรสชาติเค็มๆนิดๆค่ะ พอเป็นอกเป็ดลมควันที่มีรสชาติเข้มข้นอยู่แล้วพอเจอกับน้ำยำอ่ะคุณผู้ชมมันเพิ่มความสดชื่นค่ะแล้วในนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งผลไม้มีทั้งผักคือกินแล้วพารู้สึกว่าเข้ากันมากๆค่ะแล้วสำหรับใครที่ชอบทานข้าวค่ะแนะนำเป็นเมนูนี้เลยทั้งอิ่มท้องทั้งอร่อยทั้งได้ประโยชน์ครบเหมือนเดิมค่ะ แพรมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยคำว่าสลัดอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมคะความจริงแล้วเนี่ยคำว่าสลัดเนี่ยมาจากภาษาฝรั่งเศสและภาษาลาตินค่ะซึ่งแปลว่าเค็มหรือว่าเกลือนั่นเองเพราะว่าดั้งเดิมแล้วเนี่ยน้ำสลัดนะคะส่วนประกอบหลักเลยอ่ะก็คือมีเกลือค่ะมีน้ำมันแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะซึ่งสลัดนะคะในแต่ละจานเนี่ยจะประกอบไปด้วย ส่วนประกอบชิ้นเล็กๆค่ะแต่ว่าส่วนประกอบหลักเนี่ยก็คือผักนั่นเองค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ อยากจะสั่ง Delivery ครับของเราก็สามารถสั่งได้ทางแอป ไลน์ Man Grab Food Panda Robinhood นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สะดวกก็สามารถใช้บริการได้ที่ร้าน JonesSalad สิบห้า สาขาของเราครับ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ JonesSalad ดอท คอม นะครับ แล้วก็ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram สำหรับคุณผู้ชมที่อยากทานอาหารสุขภาพนะครับ ก็เรียนเชิญที่ร้าน JonesSalad ครับ เราก็มีเมนูดีๆนะครับ แล้วก็อร่อยแน่นอนให้คุณผู้ชมได้ลองชิมกันครับ ขอบคุณมากครับ
กุ้ง ซี พี Pacific หวาน เนื้อแน่น แค่ลวกก็อร่อย ลองเลย
และตอนนี้แพรก็อยู่ที่ Central Embassy ค่ะ แพรจะพาคุณผู้ชมมากินเบเกอรี่ที่ต้นตำรับเนี่ยเขามาจากประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะ มีอายุมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแน่คุณผู้ชม และแน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงโคซองหรือว่าเบเกอรี่อร่อยๆเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้ค่ะ ร้านพอลค่ะ เดี๋ยวเราตามกลิ่นหอมเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างค่ะ เล็งไวมากๆ คือเดินเข้ามาปุ๊บ เอ้ยชีส bun เอาอันนี้ที่หนึ่งค่ะ มีคือแบบน่ากินไปหมดเลยอะ เลือกไม่ถูกเลยอะคือเยอะมากๆค่ะ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นแบบแต่ละโซนแต่ละโซนคือแบบดีมากๆคุณผู้ชม ถ้าใครที่มาที่ร้านพอลเนี่ยต้องลองเป็นสตรอเบอรี่ tartlet ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยอร่อยมากๆ เป็นตัว tartlet สตรอเบอรี่ด้วยค่ะ เราเลือกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปนั่งรอในร้านดีกว่า ว้าว และนี่ก็คือขนมที่แพทสั่งมาค่ะ คือแบบสีสันน่าทานมากเลยคุณผู้ชม ขอเริ่มที่นี่เลย ถ้าพูดถึงโคซองเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้ค่ะ เพราะที่นี่เนี่ยเขาเด็ดเรื่องโคซองจริงๆ ซึ่งแพรสั่งมาทั้งหมด สอง แบบค่ะ มีทั้งเป็นแบบ plain นะคะ แล้วก็เป็นแบบช็อกโกแลตโคซองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบ butter โคซองเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับนี่เลย เป็นเนยสดค่ะ แป้งที่นำมาทำเป็นโคซองอะค่ะ เขานำเข้าคือ Import โดยตรงมาจากประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ สมกับเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องโคซองเลยค่ะ ทางร้านนะคะเขาก็มีทั้งหมดสองไซส์ค่ะ ก็จะมีเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นมินิโคซองด้วยค่ะ ก็แล้วแต่คนจะเลือกซื้อกลับค่ะ แล้วก็ถัดมานี่เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของประเทศฝรั่งเศสเหมือนกันค่ะ canelé ค่ะ หรือว่าที่ชาวฝรั่งเศสเขาอ่านว่าเกอร์เนเล่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่า ด้านนอกเนี่ยจะมีความกรอบๆนะคะ กัดเข้าไปถึงด้านในเนี่ยเขาจะมีความนุ่มค่ะ ซึ่งจะได้กลิ่นวานิลานะ แล้วก็มีกลิ่นแบบไหม้เล็กๆค่ะคุณผู้ชม ซึ่งอร่อยต้องลองมาชิมค่ะ มาถึงอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่พี่เขาก็แนะนำเหมือนกันว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยห้ามพลาดเลยก็คือสตรอเบอรี่ทาร์ตเลตค่ะ ให้ความรู้สึกทั้งหวานหอม แล้วก็สดชื่นไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าตัวสตรอเบอรี่ก็จะให้ความเปรี้ยวใช่ไหมคะ แล้วก็ตัววานิลาครีมนะคะจะให้ความรู้สึกหวานๆพอกินคู่กับทาร์ตกรอบๆเข้ากันมากๆเลยค่ะ มาถึงเมนู festive ค่ะ หรือว่าเมนูที่เข้ากับช่วงเทศกาลในช่วงนี้นะ ซึ่งก็คือคริสต์มาสค่ะ ทางร้านเนี่ยเขาก็เลยมีเมนูนะที่นำไปตกแต่งค่ะ decorate ให้หน้าตาเนี่ยมีความเป็นคริสต์มาสมากขึ้นค่ะ ขอเริ่มต้นที่เมนูนี้เลยดีกว่าค่ะ เป็นช็อกโกแลตมูสเค้กค่ะ นี่ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นด้านบนเห็นไหมมีเป็นต้นคริสต์มาสด้วยนะ ซึ่งก็คือเป็นช็อกโกแลต sponge ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นช็อกโกแลตมูสนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นวอฟเฟิลค่ะ แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นคล้ายๆกับหิมะเนี่ย ความจริงแล้วคือ coconut powder ค่ะ Signature ของร้านนี้นะคะ ก็คือ mille-feuille สตรอเบอรี่ค่ะ นี่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ แป้งพัฟนี่เขาก็ส่งมาจากฝรั่งเศสเช่นเดียวกันค่ะ และอีกหนึ่งเมนูค่ะ ซึ่งเป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ เข้ากับเทศกาลมาก ๆ เลยก็คือ Christmas Ice Chocolate ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี่ที่เป็นวิปครีมข้างบนนะคะ สีเขียวๆเนี่ยเป็นวิปครีมมิ้นท์ค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีกลิ่นมิ้นท์คุณผู้ชม แล้วก็ผสมกับช็อกโกแลตเย็นที่อยู่ด้านล่างค่ะ จะรู้สึกสดชื่นแบบหวานๆเย็นๆ อร่อยมากหุยบอกเลยว่ามิ้นท์ช็อกโกแลตเนี่ยยิ่งกินคู่กับโคซองนะคือเด็ดมากๆเลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าโคซองเนี่ยจริง ๆ แล้วหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะนึกว่าโคซองต้นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ แต่ความจริงแล้วเขากำเนิดมาจากประเทศออสเตรียค่ะ ซึ่งขนมชนิดนี้นะคะ เขาดัดแปลงมาจากขนมพื้นเมืองที่ชื่อว่าคิปเฟลค่ะ ซึ่งโคซองเนี่ยค่ะในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าพระจันทร์เสี้ยวค่ะ ได้มาจากรูปทรงที่เหมือนพระจันทร์เสี้ยวของโคซองนั่นเองค่ะ ที่ร้านพอลเนี่ยค่ะเขาไม่ได้มีดีแค่เบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าพอแพรเข้ามานั่งในร้านเนี่ยโอ้โหลูกค้าแต่ละโต๊ะเนี่ยสั่งอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าแพรจะพาไปดูว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีอาหารอะไรเด็ด ๆ บ้าง
ไส้กรอก ซี พี ไม่ผสมแป้ง อร่อยไม่ต้องยั้ง
อย่างที่แพรได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่เบเกอรี่หรือว่ากาแฟชานะคะ แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขามาแบบ full menu เลยค่ะโอ้ถ้างั้นแพรต้องย้อนกลับไปถามก่อนค่ะว่าร้านพอเนี่ย original เนี่ยก็คืออยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นบริษัทที่เปิดมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าปีถูกไหมคะ
ใช่ใช่เลยค่ะที่ฝรั่งเศสนะคะเมืองปัวค่ะแล้วก็โดยครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เขาบริหารกันมาประมาณห้า generation แล้วก็คือครอบครัวโฮเดอร์ค่ะด้วยความที่เรามีทั้งหมดมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ สาขาทั่วโลกเนี่ยมาตรฐานเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างสำคัญสำหรับเขาเหมือนกันค่ะในการเอ่อผลิตสินค้าออกมาให้แก่ผู้บริโภคอะค่ะ
เมนูอาหารของเราอะค่ะคือเน้นไปทางสัญชาติฝรั่งเศสหรือว่าเป็นสไตล์ฟิวชั่นค่ะ
ค่ะ ค่ะจะเป็นสไตล์ของสัญชาติฝรั่งเศสค่ะแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย PAULThailand เองอะค่ะก็ได้มีการเอ่อรังสรรค์เมนูเข้ามาให้มันเหมาะกับเอ่อคนไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทีนี้เรามาพูดถึงเมนูอาหารกันบ้างดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
อย่างเมนูนี้เลยโอ้โหน่าทานมากเมนูนี้คืออะไรคะ
อันนี้นะคะจะเป็นเอ่อ vol-au-vent ค่ะซึ่งก็จะเป็นแป้ง puff pastry นะคะเอ่อของฝรั่งเศสนะคะทีเนี้ยเนี่ยแล้วก็ด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเห็ดนะคะที่ผัดกับพวก spice หรือ herb อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ top ด้วยไก่เบญจาซูวีค่ะที่เอามา sear กระทะนะคะให้ black อะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึง
อ่ามีความแบบกรอบๆตรงหนังนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเราก็คือจะทานกับซอสเห็ดโมเรลค่ะ
อืมแล้วทำไมทางร้านถึงเลือกใช้เป็นไก่เบญจาของทางซีพีคะ
ทาง Paul International เนี่ยค่อนข้าง concern เกี่ยวกับเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบค่ะทำให้ทางเชฟเราเนี่ยต้องมีความพิถีพิถันนิดนึงในการสรรหาตัววัตถุดิบเองที่มีคุณภาพไก่เบญจาค่ะก็คือจะมีมาตรฐานที่สอดคล้องกับ
อืม
Paul International ที่เขากำหนดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ใช่แล้วคือแบบว่าเนื้อนุ่มด้วยนะคะถูกไหมเพราะว่าเขาเป็นไก่ที่เลี้ยงด้วยข้าวกล้องร้อยเปอร์เซ็นต์ถัดมาค่ะมาถึงเมนูนี้บ้าง
ใช่ค่ะ Truffle Omelette ค่ะ
อุ๊ยน่ากิน
ใช่ตัวนี้เนี่ยทางร้านนะคะก็เลือกใช้ไข่ cage free egg ค่ะซึ่งแบบว่ามันเป็นอาหารที่แบบทานง่ายเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยบางทีลูกค้าเราอะค่ะมาแบบบางทีลูกค้าบอกว่าไม่ทานเนื้ออะไรอย่างเงี้ยอ๋อเป็น
อืม
vegetarian ซึ่งก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะซึ่งจะค่อนข้างง่ายค่ะแล้วก็มีความหอมของ truffle cream
ผสมกับไข่ที่มีคุณภาพเพราะว่าไข่ cage free อะค่ะเป็นไข่ที่ได้จากแม่ไก่ที่มีคุณภาพ
ใช
อ่าไข่ก็เลยจะแบบอืมอร่อยมากๆเราก็ยังมีเป็นสปาเกตตี้ถูกไหมคะ
่ อร่อยมาก ใช่ค่ะตัวนี้นะคะก็คือเอ่อพาสต้าเอ่อชอมปิญองค่ะ
อ่า
ซึ่ง top ด้วยไข่ที่เป็น cage free เหมือนกันความพิเศษของมันไข่ที่เราเห็นนะคะตัวนี้ก็คือเป็นไข่ที่เอาไปซูวีค่ะ ใช่แล้วพอวันที่แบบเจาะปุ๊บอะไข่ก็จะแบบเยิ้มออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้างในก็จะแบบเป็นไข่แดงเยิ้มๆเล่
<laughs> ใช
ย
ใช่ค่ะก็จะเพิ่มความความอร่อยขึ้นไปอีกค่ะ ตัวนี้เนี่ยคือ filet mignon de porc ค่ะ แอบไฮไลท์นิดนึง เนื่องจากว่าเราอะเอามาโบในช่วงของ Christmas Festive นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราใช้เอ่อ tenderloin ค่ะ หูชีวา แล้วก็มา wrap ด้วยเบคอนค่ะ แล้วเอาไปซูวีทำให้สุก pan-sear ค่ะ ให้มันเกิด crust ขึ้นมานะคะ ที่เป็นสีแบบประมาณนี้เนาะซึ่งทานกับมันบดแล้วก็ champignon เอ่อ sauté นะคะ แล้วก็มีมัสตาร์ด โดยที่เรามี side dish เป็นเอ่อ charcuterie sauce ค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือประมาณเอ่อ butcher sauce
คือทางร้านอ่ะเขาเลือกใช้เป็นหมูชีวาของทาง ซี พี ซึ่งแน่นอนว่าเป็นหมูที่เต็มไปด้วยโอเมก้าสามเนาะโอเมก้าสาม่สูงมากๆแล้วก็เนื้อเนี่ยจะมีความนุ่มค่ะมีความนุ่มมีความฉ่ำถัดมาค่ะมาจานนี้โอ้โหบิ๊กบึ้มมาก
ใช ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Mussel Cream Garlic ค่ะ เพราะฉะนั้นชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าพอเอามาเสิร์ฟปุ๊บเนี่ยกลิ่นหอมก็คือเตะจมูกทันที ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นอาหารของฝรั่งเศสเลยโดยแท้นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่ารสชาติยังไงก็ถูกปากคนไทยค่ะ อยากให้มาลองชิมดูนะคะ
เรามีสามเครื่องดื่มที่น่าทานมากๆเลยมีอะไรบ้างคะ
ก็เริ่มจากตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็น infused tea นะคะ ก็คือเป็นชาที่ infuse กับทางพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมนูถัดไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มค่ะที่ทางร้านมีนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Yuzu Snow Grapefruit ค่ะ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบ sparkling อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะคะจะเป็น Lavender Blueberry ค่ะก็ยังไงนะคะฝากพอไว้ด้วยค่ะ บริการ Delivery นะคะ ชื่อว่าพอ Delivery ค่ะ ซึ่งเวลากดเข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นสาขาของแต่ละอัน สินค้าใหม่นะคะ ก็คือ Paul at Home ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมลองเข้าไปดู อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณแพรติดใจ Truffle Sauce อะค่ะ
อ่านี่ซอสนี้ค่ะ
ใช่ สามารถซื้อกลับบ้านไปทำได้เลยค่ะ เรามี Truffle Sauce ขายค่ะ บรรจุภัณฑ์อย่างดีค่ะ
เราเห็นว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยช่วงนี้
ใช่ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าเออมานะคะ ชิมช็อปใช้ในร้านค่ะ ครบ สามพัน นะคะ รับฟรีไปเลย tumbler สีใดสีหนึ่งนะคะ น่ารักมาก อันนี้ก็คือเก็บความเย็นความร้อนได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ซานมากๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แพรขอเริ่มด้วยเมนูนี้ก่อนเลยดีกว่าเป็นแบบว่าเมนูเบาๆเนาะตัวออมเล็ตอะค่ะคือนุ่มมากนี่บอกเลยว่าละมุนมากคือกลิ่นของซอสทรัฟเฟิลของเขาอะค่ะคือ creamy มีความเข้มข้นมีความหอมมันนะคะแล้วก็ตัวไข่อะค่ะแน่นอนว่าแบบนุ่มมากๆเลยแล้วทานรวมกันแล้วเข้ากันมากๆค่ะเดี๋ยวเรามาลองเป็นแบบพาสต้ากันบ้างค่ะ ได้สัมผัสถึง texture ที่แบบเป็นไข่แดงเยิ้มๆอะคุณผู้ชม ส่วนจานนี้เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นหอมของแบบมีการเซียนิดๆอะค่ะ ซึ่งอร่อยทั้งคู่บอกเลย พอเขาใช้ไก่เบญจาเนี่ยเนื้อเขาจะนุ่มกว่าไก่ทั่วๆไปค่ะ แล้วก็จะมีความจุยซี่คุณผู้ชม แล้วเขาจะมีกลิ่นที่หอมค่ะ นุ่มจริงๆค่ะ มีความฉ่ำ มีความนุ่ม มีความหอม คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเมนูทรัฟเฟิลทั้งหลายที่คุณผู้ชมเนี่ยชอบกินมากๆเลย เขามีที่มาที่ไปด้วยนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยในประเทศฝรั่งเศสค่ะ เห็ดทรัฟเฟิลนะคะ เป็นเสมือนเพชรในห้องครัวเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเห็ดทรัฟเฟิลเคยถูกประมูลค่ะ น้ำหนัก หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ประมูลอยู่ที่มูลค่าเนี่ยสามแสนกว่าบาทเลยนะคุณผู้ชม คือราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยค่ะ เขามีไขมันดีค่ะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญเนี่ยยังอร่อยมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะลิ้มลองอาหารนะคะเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มต้นตำรับจากประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็ตามแพรมาได้ที่ร้านพอลค่ะ บริเวณชั้นหนึ่ง Central Embassy ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของรายการได้ทุกช่องทางการติดต่อเลยค่ะ และยังสามารถดูรายการย้อนหลังได้ใน YouTube Food Diary by CP ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe ไปแพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ